ดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีกุมภ์นะคะเข้าสู่พลังงานความรักนะคะพลังงานความรักสิ่งที่กำลังจะสื่อสารจากนี้นะคะเป็นเรื่องราวความรักของคนที่อยู่ในกลุ่มราศีกุมภ์นะคะชาวลัคนากุมภ์เข้าสู่พลังงานในช่วงของครึ่งปีหลังเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์สมพงษ์จะมาแบบไหนนะคะเราจะพูดคนราศีกุมภ์ค่อยๆเจาะไปแต่ละคนเลยนะคะคนวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จนไปสิ้นสุดที่คนวันอาทิตย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะครึ่งปีหลังพุทธศักราช 2566 ความรักความสัมพันธ์ของคุณมีเกณฑ์ลุ้นความรักในเวไหนทิศทางไหนรักเก่ารักใหม่ หรือรักร่ำรวยจะมาอุปถัมภ์เราหรือเปล่าเนาะมาวันนี้เรามารู้กันนะคะยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่พลังงานแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังงานแรนดอมความรักนะคะ จะเป็นแรนดอมไหมเอาเป็นว่าใครก็ตามที่มาเจอนะคะถือว่าเป็นดวงความรักครึ่งปีหลังนะ คนที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะเรามาเริ่มกันที่คนวันจันทร์กันก่อนเลยคนวันจันทร์นะคะความรักความสัมพันธ์เมื่อไหร่ที่คุณเปิดใจนะคะแล้วก็เปิดความรู้สึกรวมถึงกล้าที่จะเผชิญความรักนะคะนั่นหมายความว่าดวงคุณเปิดคือเปิดแบบไม่เหลือเขาที่จะเหลือเยื่อใยกับความรักความสัมพันธ์เก่าพร้อมไปข้างหน้าพร้อม move on พร้อมไปยังสู่ความรักหนังสือเล่มใหม่ที่อยากจะอ่านจบยังไงไม่รู้แต่ฉันต้องการมีความรักใหม่ฉันไม่อยากเดินหลงทางไปเจอต้นไม้ต้นเดิมแสดงว่าฉันหลงทางในป่าถ้าฉันยังเจอต้นไม้ต้นเดิมอยู่นั่นหมายความว่าคนวันจันทร์จะมีเกณฑ์พบเจอความรักความสัมพันธ์ทิศทางจากการ ปิดเขาเรียกว่าปิดประตูรักเก่าพร้อมเปิดรักใหม่จะพบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ค่ะมีเกณฑ์อาจจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงข้าราชการ หนุ่มในเครื่องแบบสาวในเครื่องแบบนะคะหรือว่าทำงานที่เกี่ยวพันกับ การใช้กฎหมายหรือการที่คือการทำงานนั้นมียูนิฟอร์มมีชุดอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้นะคะก็จะมีเกณฑ์พบเจอความรักความสัมพันธ์กับคนที่ทำงานในองค์กรที่มียูนิฟอร์มแบบชัดเจนเช่น สมมุติว่าคุณมีแฟนกับทหารตำรวจเนี่ยมียูนิฟอร์มเนาะหรือว่าเขาเรียกยูนิฟอร์มเฉพาะเจาะจงในอาชีพนั้นๆเช่นแพทย์มียูนิฟอร์มที่สำหรับแพทย์เนาะหรือว่าคนที่อยู่แท่นขุดเจาะก็จะมียูนิฟอร์มที่ควรจะต้องใส่นะคะนั่นคือลักษณะของยูนิฟอร์มเหล่านั้นที่เป็นองค์ประกอบของการทำงานและเป็นการทำงานค่อนข้างใหญ่เป็นการทำงานที่อินเตอร์หรือว่าระหว่างประเทศหรือว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้างพบปะผู้คนที่อาจจะเป็นหน่วยงานเอกชนที่พบปะผู้คนในภาคของรัฐก็ได้ดังนั้นนะคะคนวันจันทร์มีเกณฑ์พบเจอรักใหม่ที่ดีค่ะนะ ต่อมาค่ะคนวันอังคารเนาะคนวันอังคารคนราศีกุมภ์วันอังคารนะคะเกณฑ์พบเจอความรักความสัมพันธ์นะคะ ตอนเนี้ย อาจจะมีความคาราคาซังกับรักเก่าอยู่ยังมีอารมณ์และความรู้สึกที่ยังคิดถึงความรักเก่าอยู่มีเกณฑ์รักเก่ายังคงติดต่อหรือว่าพัวพันหรือว่าเราเป็นฝ่ายเข้าไปพัวพันแล้วเขาอยากจะดีดเราออกก็ตามอะเนาะแสดงว่าประตูดวงความรักใหม่คุณยังไม่เกิดคุณรอรักเก่านะคะอันนี้อาจจะต้องอยู่ในเกณฑ์ความสัมพันธ์เก่าๆการยืดเยื้อการคาราคาซังความรักใหม่จึงยังไม่เกิดขึ้นถามว่ารักเก่าโอกาสโคจรไหมก็ไม่ค่อยเด่นดังนั้นคนวันอังคารค่ะความรักไม่มันครึ่งปีหลังเนี่ยคุณจะพัวพันกับรักที่จากไปรักเก่าคิดถึงคนรักเก่าอยากให้คนรักเก่ากลับคืนมาอันนี้อยู่ที่การเจรจาการตกลงการพูดคุยนะคะก็เอาเป็นว่าถ้าคุณโชคดีรักเก่ากลับมาก็ขอให้รักกันยาวๆเนาะแต่ถ้า เดือนนี้นะถ้าเดือนนี้ เอาเป็นว่าถ้าภายในปีนี้ รักเก่าไม่มีวี่แววกลับมาละกันแล้วคุณต้องตัดสินใจตัดใจนะคะประตูดวงรักใหม่ในปีหน้าจะได้เกิดขึ้นรักเก่าอย่าว้าวอนอย่าวิงวอนถ้าเขาไม่เห็นค่าเราเดินออกจากชีวิตของความรู้สึกนั้นได้แล้วนะคะต่อมาค่ะ คนที่เกิดราศีกุมภ์วันพุธในช่วงเดือนนี้นะเอาเป็นว่าช่วงปักหลังนี้นะคะ ช่วงครึ่งปีหลังนี้คนวันพุธนะคะมีเกณฑ์พบเจอความรักและเป็นผู้เลือกด้วยดังนั้นจะมีการที่ความรักเข้ามาหลายทิศหลายทางหลายอาชีพนะคะหลายช่องทางเจอหน้าบ้างออนไลน์บ้างโซเชียลบ้างเว็บหาคู่บ้างคือคุณจะมีความรักมาหลายทิศทางแล้วคุณจะได้เป็นผู้เลือกมีความรักที่หลากหลายเป็นครึ่งปีหลังที่มีดวงมหาเสน่ห์เสน่ห์มากๆนะคะถือว่า คนวันพุธนะคะไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันเนาะหรือพุธกลางคืนดวงความรักไปในทิศทางที่มีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะแต่ยังไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ว่าจะต้องปักใจหรือจะต้องเลือกใครแต่เป็นการคุยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณจะเลือกใครเป็นตัวเป็นตนอยากคบหากับใครก็มีโอกาสเกิดขึ้นแต่ให้รู้ไว้ว่าคุณเนื้อหอมค่ะครึ่งปีหลังนี้จะมีเกณฑ์ความรักเข้ามาให้เราได้เลือกสรรเลยทีเดียวนะดีใจด้วยนะคะกับคนวันพุธเสน่ห์ร้อนแรงซะเหลือเกินนะคะเป็นจุดดึงดูดความรักที่ยอดเยี่ยมนะคะเน้นเสื้อเน้นสีสีน้ำเงินสีม่วงนะคะจะเป็นสีที่ดึงดูดความรักนะคะ คนที่อยู่ในราศีกุมภ์หรือในลัคนากุมภ์และเกิดวันพฤหัสบดีนะคะดวงความรักของคุณนะเป็นไปในเกณฑ์ของการตัดสินใจ เขาเรียกตัดสินใจคืออะไรคือเวลามีรักใหม่รักเก่าชอบกลับมา หรือพอเรามีรักดีๆชอบมีทางเลือกเข้ามาดังนั้นว่าคนวันพฤหัสน่ะจะเป็นเกณฑ์ที่มีปัญหาเรื่องของความรัก แต่ถ้าคุณโสดอยู่นะคะพลังงานความรักในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยยังไม่ค่อยเด่น คุณอาจจะตัดสินใจเลือกที่จะอยู่คนเดียว ตัดสินใจที่อยากจะรักตัวเอง หรือตัดสินใจที่อยากจะว่างไว้ก่อน เพื่อทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำโดยที่ยังไม่อยากมีความรัก เพราะว่าเวลาที่มีความรักเนี่ยคนวันพฤหัสเนี่ยนะคะ มักจะทุ่มเทให้กับความรักจนลืมความเป็นตัวเอง บางทีอาจจะลืมใส่ใจตัวเองไปเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าถามว่าความโดดเด่นในด้านความรักของคนวันพฤหัสในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ แนะนำว่าไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยเด่น ถือว่าเป็นช่วงครึ่งปีหลังที่ ตัดสินใจที่อยากจะอยู่คนเดียวมากกว่า หรืออยากจะใช้ชีวิต อยากจะทำอะไรตามความสุขของตัวเองมากกว่า อยากปลีกวิเวก อยากสันโดษ ขี้เกียจยุ่งเหยิง ขี้เกียจ มีปัญหาลบเร้า คืออยู่ดีๆก็ตัดสินใจอยากทำอะไรที่มันแบบเป็นตัวของตัวเราเองมากขึ้น ความรักไม่เด่นค่ะ ถ้ามีความรักเข้ามาก็อาจจะผ่านด่านคุณยากหน่อย เพราะคุณค่อนข้างมีขอบเขต หรือว่ามีการตั้งคุณสมบัติในการเลือกคู่ครองเอาไว้เยอะ และคนที่เข้ามาในช่วงนี้จึงมักจะไม่ค่อยตรงอย่างที่ใจต้องการจึงยังเป็นโสดอยู่นะคะ ต่อมาค่ะ ราศีกุมภ์ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ดีใจด้วยคนวันศุกร์จะมีเกณฑ์พบเจอความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางของความมั่งคั่งร่ำรวย มีดวงมีคู่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนเรานะคะ ดังนั้นคุณพบคนที่มีฐานะที่ดี ต่อให้คุณจะฐานะดีแค่ไหน หรือว่าไม่ดี คุณจะเจอ คู่ที่อุปถัมภ์ค้ำจุน คุ้มครอง ช่วยเหลือจะมากจะน้อยแต่คุณได้คู่ที่ดีค่ะ แล้วก็อาจจะได้พบคนรักที่อยู่ในกลุ่มของการลงทุนทำธุรกิจร่วมกัน คนที่อยู่ในสายงานเดียวกัน หรือว่าคนที่ มีความชอบความคิดความอ่านคล้ายกันนะคะ ก็จะมีเกณฑ์พบเจอความรักเป็นความรักที่ดีค่ะ เป็นความรักที่ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบในด้านทรัพย์สินเงินทอง เป็นความรักที่มาสนับสนุนซึ่งกันและกัน เป็นความรักที่ดีนะคะ ดีใจด้วยกับคนวันศุกร์นะคะ สีให้โชคให้ลาภด้านความรักคือสีทองนะคะ ต่อมาค่ะ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์ คนที่อยู่ในกลุ่มราศีกุมหรือชาวลัคนากุมและเกิดวันเสาร์ดวงความรักของคุณยังไม่ค่อยเด่นในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ คุณค่อนข้างมีความเลือกก็คือไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่คุณมองว่าทุกคนน่าจะมีจุดที่ดี และคุณก็มองหรือว่าตั้งคุณสมบัติของความรักเอาว่าคุณต้องการแบบไหน ดังนั้น ถ้าไม่ได้อย่างที่ต้องการหรือได้มาไม่ดีคุณไม่เสียเวลาคบค่ะ ถามว่าในช่วงครึ่งปีหลังมีคนเข้ามาไหมต้องบอกว่าคนวันเสาร์มีคนเข้ามานะคะ แต่ไม่ถูกใจไม่ถูกจริตไม่ถูกชะตาไม่ถูกตรงนั้นอยากได้ตรงนี้คนนั้นดังนั้นคนนั้นอย่างนี้อาจจะเป็นที่เราด้วยหรือเปล่าคะที่ตั้งแง่ไปมากเกินไป จึงทำให้ความรักสมบูรณ์แบบที่เราต้องการเนี่ยยังไม่เกิดเลยครองตัวเป็นโสดหรือยังไม่เด่นชัดที่จะเลือกใครในช่วงครึ่งปีหลังนะคะแหม เรานี่ก็น่า สีที่ ไม่ได้สนับสนุนดวงความรักแล้วกันสีที่ไม่สนับสนุนดวงความรักคือสีขาว ดังนั้นถ้าคุณต้องใส่ยูนิฟอร์มใส่เสื้อสีขาวหาเข็มกลัดสีใส่เอาไว้นะคะ จะได้มีความฉูดฉาดแล้วก็เสริมดวงความรักนะคะ ต่อมาค่ะ ราศีกุมหรือชาวลัคนากุมนะคะ จะอยู่ในกลุ่มราศีหรืออยู่ในกลุ่มลัคนา ถ้าคุณเกิดวันอาทิตย์นะคะ คุณจะมีเกณฑ์พบเจอความรักความสัมพันธ์นะคะ ไปในทิศทางที่ดีนะ ไปในทิศทางที่เหมือนแบบว่าศีลเสมอกันมีความเข้าใจกัน ใจเย็นเจอใจเย็น ใจร้อนเจอใจเย็นมันเหมือนกับว่าปรับสมดุลซึ่งกันและกันเป็นหยินหยางนะคะ เป็นความรักที่ลงตัวนะคะ อาจจะเจอในมุมมองของการสัมมนาวิชาการในการประชุมเรื่ององค์กรความรู้ หรือว่าการไปถือศีลเป็นสายศีลเขาเรียกว่าไม่ใช่สายศีลแบบนั้นนะเป็นสายธรรมละกัน เป็นกัลยาณมิตรทางด้านสายธรรมก็ได้ หรือบางทีคุณอาจจะได้เพื่อนสนิทเพื่อนรู้ใจทางสายธรรม คืออาจจะไปถือศีลไปทำบุญหรือว่าช่วยกันคุยเรื่องทำบุญอะไรเงี้ยแล้วถูกคอ อาจจะเป็นกัลยาณมิตร หรืออาจจะพัฒนาเป็นคนรักได้ทั้งหมดทั้งมวล คุณมีเกณฑ์พบเจอกัลยาณมิตรที่ดี เพื่อนที่ดี และจะพัฒนาหรือไม่นั้นอยู่ที่คุณกับเขา เพราะจุดเริ่มต้นมันมาจากความน่ารักของคนทั้งคู่ มันมาจากความเอื้ออาทรของคนทั้งคู่ คุณมีเกณฑ์พบเจอความรักและเป็นความรักที่มีความอาวุโสกว่า ก็คือมีวัยที่สูงกว่าคุณนั่นเองนะ ก็อาจจะได้พบรักรุ่นพี่ก็แล้วกันนะคะ แล้วก็คนคนนั้นเป็นคนที่สมถะนะคะ เป็นคนที่ ชอบใช้ชีวิตแบบสบายๆ slow life แล้วมันก็ตรงกับใจของคุณ ชอบธรรมชาติเหมือนกัน ชอบสวดมนต์ไหว้พระ ชอบเดินทางท่องเที่ยวเชิงนิเวศชอบสัมผัสธรรมชาติ ไม่ชอบการปรุงแต่ง ไม่ชอบเที่ยวเนี่ย คุณจะได้เจอคนลักษณะแบบนี้ เหล้ายาปลาปิ้งไม่มีนะคะ ถือว่าคนวันอาทิตย์โชคดีได้เจอความรักที่ดีนะคะ สมอยากที่เราปรารถนา หรือคนวันอาทิตย์ถ้าไปขอพรความรักอยู่ในช่วงครึ่งปีหลัง มีเกณฑ์สมหวังค่อนข้างสูง และได้คู่อาจจะเป็นคู่แบบเป็นคู่แท้หรือเนื้อคู่เลยแหละ ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ นี่คือภาพรวมนะคะ ชาวราศีกุมภ์แยกแล้วก็ชี้ให้เห็นถึงแต่ละวันเลยนะคะ อาจจะเกิดขึ้นสมพงษ์สัมพันธ์หรือว่าอาจจะไม่ได้ตรงเพราะว่าพลังงานรวมแบบนี้ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน แต่พูดให้ว่ามันจะอยู่ในประมาณนี้ แต่คุณชีวิตของคุณอาจจะแตกต่างจากนี้โดยสิ้นเชิงก็ได้ ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ อะไรที่นำไปใช้ได้ก็ใช้อะไรที่เรารู้สึกไม่ถูกจริตก็วางไว้ตรงนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามกับความรักครึ่งปีหลังของชาวราศีกุมภ์นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ